ครับทีนี้นะครับจะพูดถึงความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับ CSS นะครับ CSS นะครับย่อมาจาก Cascading Style Sheet นะครับ มักจะถูกเรียกย่อๆว่า Style Sheet คือภาษาที่ใช้เป็นส่วนการจัดรูปแบบของ เอช ที เอ็ม แอล นะครับ โดยที่ CSS เนี่ยจะกำหนดกฎเกณฑ์ในการระบุรูปแบบหรือสไตล์ของเนื้อหาในเอกสารนะครับ ไม่ว่าจะเป็น headline ของเว็บเรานะครับ หรือว่าข้อความสีอื่นๆของเว็บนะครับ ตรงนี้เราก็สามารถปรับได้นะครับ การที่เราจะปรับได้นะครับ ให้เรากดที่ เอฟ สิบสอง นะครับ ก็จะขึ้นฟังก์ชันขึ้นมาให้เราใส่โค้ดลงไปนะครับ ตรงที่ปรับแต่งนะครับเออเราสามารถปรับแต่งได้แล้วแต่ตามที่เราชอบเลยนะครับ การที่เราใช้ CSS เนี่ยเพื่อทำให้เว็บของเราครับแตกต่างจากคนอื่นครับ มีความน่าสนใจมากขึ้น มีขนาดฟอนต์สีฟอนต์นั่นจึงทำให้หลาย ๆ คนที่ทำเว็บไซต์ชำนาญระดับหนึ่งเลือกใช้ CSS ในการช่วยทำเว็บครับ เพื่อทำให้เว็บมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับกับความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับ CSS นะครับสำหรับท่านใดที่สงสัยหรือว่าติดปัญหาตรงไหนสามารถสอบถามได้ที่ FirstMall เลยนะครับ